ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ให้แต่ว่าเสียงแคนเจ้าเจ้าให้แต่ว่าเสียงพินห่าวห่าวเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แสเท่าแก่แม่ไม้ก็ต้องหยับมาโยกย้ายมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮาเงินยังกะจังหมอลำเงินบุญผาป่าสุการปีใหม่เงินบวชงานบุญบังไฟกะจางหมอลำให้แต่ว่าโตคำกันเห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะไม บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 
สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับ วันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับชุดเครื่องเสียงสองคูณสอง สิบห้า นิ้ว ตู้ sub bass เจบินไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ขอบอ่าไม่มีขอบเหล็กเป็นลูกยางกันกลิ้งสีระเบิด ที โอ เอ พร้อมด้วยกับตู้ สิบสอง นิ้ว วันนี้ พี เอส สิบสอง นิ้วลำโพง สามร้อย วัตต์แหลมเป็นคอม สามสี่ network ในตัววันนี้เรามาชมกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างกับโปรดีทีเด็ดชุดเครื่องเสียงวันนี้นะครับกับชุดสองคูณสอง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท sub bass สิบห้า นิ้ว ไม้อัดแท้คุณภาพ เอ เอ นะครับ วันนี้จะมีอะไรกันบ้างเรามาชมกันครับวันนี้นะอ่ะมาดูครับวันนี้นี่นะครับ ชุดนี้จะมีด้วยมิกเซอร์นี่มาดูมิกเซอร์มิกเซอร์นี่ครับมิกเซอร์ตัวล่าสุดนะตัวนี้มิกเซอร์เป็นรุ่นมิกเซอร์อ่าของ Microtech ครับตัวนี้มีสาม parametric ครับตัวนี้มี gain มีสาม parametric มี high mid low นะครับแล้วก็มี aux นะครับ aux รวมเอฟเฟกก็สอง aux ตัวนี้ แล้วก็สามารถ pan ซ้ายขวาได้ตัวนี้ แล้วก็มี อี คิว ในตัวนี่ อี คิว ในตัวเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกนี้หนึ่งร้อยโปรแกรมครับตัวนี้หนึ่งร้อยโปรแกรมนะครับเอฟเฟกแท้ตัวนี้เล่น ยู เอส บี Bluetooth ได้ครับมีไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับเชื่อม Bluetooth เอ็ม พี สาม ต่างๆนะตัวนี้ครับสี่ Channel นะครับตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ครับมีปุ่ม on off เนี่ยนี่มี on off นะเนี่ยนี่สามารถ pan เสียงได้ เราก็ pan ซ้ายขวานะตัวนี้ชุดนี้เป็นนี่เป็น sub low ครับนี่เป็น sub bass คราวนี้เป็นกลาง
กะจาง
ก็จะทำงานง่ายขึ้นอย่าเอากลางขึ้นแค่นี้นี่ครับ
แต่ว่าโตคำกัน
เอาเบสขึ้นแค่นี้ นี่ครับ ใช้ระบบ pan pan เสียงทันทีครับตัวนี้ครับนี่จะเป็นกลาง
แบบแบบ
จะเป็น sub bass
แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ได้เวลารวม
โอ้รายละเอียดเสียงนี่บอกเลยว่าชัดจริงๆครับทั้งทั้ง high ทั้ง mid high ครับถ้าทำไมอะไรครับท่านถามว่ามาดู power amp power amp นี่เป็น power amp ของรุ่น Pro สองพันห้า ตัวนี้ รุ่นราคาประหยัดกันตัวนี้ทำไมไม่ใส่ cross เรามาดูข้างหลังครับ power amp แท่นี้จะมี cross ในตัวนะครับมาดูครับมาดูข้างหลังครับเนี่ย นี่นะแอมท่านนี้ครับนี่ นี่ power amp ท่านนี้จะมี cross ในตัวครับ crossover ในตัว เราก็เลยไม่ใช้ cross นะครับ อี คิว เราก็มาใช้ที่มิกเซอร์ครับ อี คิว นี่ใช้ที่มิกเซอร์ชุดคาราโอเกะตัวนี้ครับนี่ ด้านซ้ายขวาเนี่ยครับ สายก็ประมาณประมาณห้าเมตรต้องสายเนาะ สายห้าเมตรครับตัวนี้นี่มี cross ในตัวนี่เราตัดความถี่ตัวนี้ตัดความถี่ นี่ทั้ง mid high ฝั่งนี้ก็จะเป็น sub low เนาะ sub bass นี่ sub bass แยกซ้ายขวา นี่ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ตู้ sub bass ครับนี่มาดู sub bass ครับนี้ sub bass ก็จะเป็นตู้เจบินครับนี่ตู้เจบินสิบห้านิ้วครับนี่ ยังไม่ได้ทำฝุ่นทำความสะอาดเลยนะเป็นตู้ใหม่ตัวนี้ครับ เจบินสิบห้านิ้วดอกลำโพงไว้สี่นิ้วตัวนี้แปดร้อยวัตต์ครับ ลำโพงเป็นไว้สี่นิ้วแปดร้อยวัตต์ตัวนี้เป็นไว้สี่นิ้วครับตัวนี้ นะครับ sub bass ก็ไม้อัดคุณภาพ เอ เอ ครับตัวนี้ไม้อัดแท้ ยี่สิบมิลครับตัวนี้สีระเบิด ที โอ เอ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานส่วนตู้ V อ่าตู้ พี เอส สิบสองนิ้วก็เป็นตู้ตะแกรงปั๊มไม้อัดแท้ทั้งหมดตัวนี้
จุฬา
ไม้อัดแท้ทั้งหมดตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปนี้ก่อนไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับ
ยอมรับว่า work จริงค่ะอย่างบีบีครีมแตงโมหน้าดูสว่างใส ส่วนของ
ไม้อัดแท้ทั้งหมด ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับตัวนี้นี่นะฮะ สีก็ใช้สี ที โอ เอ ที่สำคัญก็สามารถตั้งขาตั้งได้ตัวนี้ ตั้งขาตั้งได้ตัวนี้ นี่ครับ ชุดนี้อยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเรามาดูชุด วันนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมีอะไรบ้างครับเริ่มต้นที่มีมิกเซอร์ มิกเซอร์หนึ่งตัวแล้วก็กลอง rack ก็ power amp หนึ่งตัวมี cross ในตัวตัวนี้ crossover ในตัว แล้วก็ที่สำคัญหน่อยนี่นี่ฮะมีไมค์ตัวนี้ให้ครับนี่ รุ่น ห้าแปด เอ ตัวนี้อ่ะเรามาฟังเสียงไมค์ครับฟังเสียงไมค์ตัวนี้เนี่ย มีไมค์ให้พร้อมสายครับแถมสายให้ตัวนี้ครับนี่ชุดนี้ อ่ะลองไมค์ครับ
เช็คเช็คสวัสดีครับจีฮอฮอจีวอน จีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไมค์ตัวนี้ครับนี่ นี่ไมค์คุณภาพตัวนี้ราคาประหยัดตัวนี้
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาฟังเสียงเอฟเฟกต์ครับเสียงเอฟเฟกต์
เช็คเช็คสวัสดีครับเช็คเช็คทดสอบ เช็คสวัสดีครับทดสอบจีวอนจี
นี่สำหรับร้องคาราโอเกะตัวนี้ครับ ทั้งหมดนี้อยู่ราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีเทเด็ดชุดสองคูณสอง sub bass สิบห้า นิ้วเจบินไม้อัดแท้ พี เอส สิบสอง นิ้วไม้อัดแท้ลำโพงแหลม unit คอม สี่สี่นะฮะเราใช้แหลม unit อ๋อแหลม unit คอมสามสี่ตัวนี้เป็นสามสี่เนาะนะครับราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ ทั้งหมดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้ขอบคุณรถไอติมนะครับที่ทำเสียงกระดิ่งให้นะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่ง
เช็คสวัสดีครับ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 สวัสดีครับเช็คเช็คเช็ค นี่เอฟเฟกต์แท้จีจี ชีวองชีฮอฮอชีเฮเฮ ชีวองชีเช็คสวัสดีครับชีฮอ
เดี๋ยวเอามาฟังเสียงครับวันนี้ นี่นี่พันหน่อยนี่มีกระเป๋าให้เราเนี่ยมีกระเป๋าใส่เรียบร้อยครับนี่กระเป๋าใส่ไม้นะฮะลูกค้าจะเพิ่มเป็นไมค์ลอยเพิ่มปลั๊กไฟก็เพิ่มได้ครับไมค์ลอยก็ สองพันสองร้อย บาทนะครับไมค์ลอยเพิ่มปลั๊กไฟก็ประมาณเก้าร้อยบาทครับเพิ่มปลั๊กไฟเพิ่มไมค์ลอยเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆได้ ที่ต้องการครับตอนนี้ชุดนี้อยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมาฟังเสียงฟังเสียงกันนะฟังเสียงกัน
อีสานบ้านเฮางานหยังกะจังหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจังหมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมา บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ได้
เสียงรายละเอียดเสียง high เสียง mid high เสียง low ก็จะชัดขึ้นมาครับรายละเอียดครับถ้าจะเพิ่มเป็น power amp ที่อัปเดตขึ้นมาอีกก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามที่งบประมาณของลูกค้าหรือว่าเพิ่มอ่าเป็นอ่าอุปกรณ์ต่างๆแต่รุ่นนี้เราไม่ต้องใส่ cross เพราะมันมี cross ในตัวแล้ว power amp นะครับก็ไปใส่ อี คิว ไม่ต้องใส่เพราะ อี คิว เราใช้ในตัว mixer ตัวนี้ครับเราเราแยกความถี่โดยการทั้ง channel
ว่าสิพา
channel ที่สี่นี่เนี่ยนี่มีมี on มีไฟ on นี่
ไปเที่ยวงาน
กลางแหลมที่เป็น low ครับนี่ แยกอิสระครับเพราะว่าเรามี mix ตัวนี้สามารถ pan เสียงซ้ายขวาได้ตัวนี้ครับแล้วก็มี cross ใน power amp เรียบร้อยหมดเลยทำการทำงานในงบที่ราคาประหยัดก็จะทำงานง่ายขึ้นครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวขอบคุณครับสวัสดีครับ
แบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 